ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2567 กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง 101 และกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเช้านี้ทางทีมงานเฮากะ นี่ครับ เดินทางลงมาเบิ่งงัวแม่ลูก นายหน้าได้โทรไปหาว่ามีงัวแม่ลูกอยู่หลายโคมครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่รุ่นท้องทุกโคมนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามีพ่อพันธุ์ประจำคอกอยู่นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวพ่อพันธุ์ เห็นกันจ้าๆครับ นี่ครับที่ผมบอกไปทุกคลิป ตัวใดรุ่นท้องผมก็ว่ารุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันมีพ่อพันธุ์อยู่ในคอกเพิ่น คอกนี้รุ่นท้องทุกโคมเลยครับพี่น้องครับ กับท่านได้ตกลงซื้อขายกันครับพี่น้องครับ ต้องคุยราคากันก่อน เพราะว่านายหน้าโทรลงมาให้มาเบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับ มีหลายโต หลายโคมแม่ลูกสวยๆ รอชมกันครับพี่น้องครับ เพื่อซื้อได้ ครับ สำหรับ FC ท่านใดอยากมีงัวเลี้ยงกะเข้ามาติดตามทางช่อง YouTube ของเฮาได้ครับ ช่อง Uc พระโคซิ่ง 101 เป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตร แล้วก็เก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ รอชมรอติดตามได้ รอให้กำลังแรงเชียร์แรงใจลูกในบ้านหวานในสวนครับพี่น้องครับ นี่ครับ รุ่นท้องทุกโคมครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ